Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ เก้าสิบห้า เอ เอ็ม ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวน้อยปลูกผักมาถึงบทที่ แปดสิบ แล้วนะคะ บทที่ แปดสิบ การขยายบ้านและการทำธุรกิจ สี่ ในวันรุ่งขึ้นหลังจากอาหารเช้า หลิวดันหวางนำคนหลายคนมายังครอบครัวเฉิง หลายคนนี้คุ้นเคยกับครอบครัวเฉิง ส่วนอีกหลายคนเป็นชายวัยกลางคนที่ดูแล้วไม่ธรรมดา เขาไม่เคยมาที่ครอบครัวเฉิงมาก่อน จูเหวินโบแห่งหมู่บ้านชิงซานคำนับหัวหน้าครอบครัวเฉิง ชายวัยกลางคนทำความเคารพเฉิงไปหยวน เฉิงไปหยวนเองก็ทำความเคารพตอบเช่นกัน และถามด้วยความประหลาดว่า ท่านคือผู้นำหมู่บ้านชิงซาน จูเหวินโบ อย่างนั้นหรือ ข้าไม่คาดคิดว่านายท่านเชาหวงจะมาที่นี่ หากการต้อนรับบกพร่องต้องขออภัยด้วย หัวหน้าครอบครัวเฉิงพูดเกินไปแล้ว ข้าต่างหากเป็นฝ่ายที่มารบกวนพวกท่าน ข้ามีของขวัญเล็กๆน้อยๆติดมือมาด้วย หวังว่าท่านหัวหน้าครอบครัวเฉิงจะยอมรับมัน ท่านจูเหวินโบเชิญเข้ามาพักผ่อนก่อน ขอบคุณท่านหัวหน้าครอบครัวเฉิง เมื่อแขกเข้าไปในลานบ้าน เขาเห็นความเรียบง่ายของวิถีชาวชนบท จูเหวินโบไม่ได้ดูถูกอีกฝ่ายในความเรียบง่ายของสถานที่แห่งนี้ เขายังคงให้ความเคารพมันทำให้เฉิงไปหยวนรู้สึกดี เฉิงเซียวเซียวเคยได้ยินเกี่ยวกับหมู่บ้านชิงซานจากแม่ของเธอ ในช่วงสองวันที่ผ่านมา ว่ากันว่าเป็นผู้คนที่ร่ำรวยที่สุดในอาณาจักรแห่งนี้ ไม่ใช่ตระกูลใหญ่หรือเก้านิกาย แต่เป็นเจ้าของหมู่บ้านชิงซานที่อยู่ต่อหน้าพวกเธอในเวลานี้ คำว่าร่ำรวยคงสมกับตระกูลของพวกเขา ได้ยินว่าตระกูลจูสามชั่วคนเป็นอัจฉริยะในการทำธุรกิจ พวกเขาไม่เพียงแต่สร้างอาณาจักรการค้า แต่พวกเขายังคงติดต่อในระดับอาณาจักรเล็กใหญ่ภายนอก พวกเขาสร้างความมั่งคั่งในทุกอาณาจักร อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครกล้าตอแยพวกเขา แน่นอนว่าตระกูลจูยังคงเป็นมนุษย์ ทุกครั้งที่อาณาจักรเผชิญกับภัยธรรมชาติ หรือภัยพิบัติ พวกเขาจะบริจาคเงินช่วยเหลือเพื่อสร้างบ้านให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ พวกเขามีชื่อเสียงในหมู่ประชาชนและราชวงศ์ แม้พวกราชวงศ์เองก็ไม่กล้าดูหมิ่นพวกเขาเช่นกัน แน่นอนว่าคนของครอบครัวจูไม่ใช่ครอบครัวที่จัดการได้ง่ายๆ ครอบครัวจูมีหน่วยลับที่แข็งแกร่งเพื่อปกป้องตระกูลจู จนถึงบัดนี้ไม่มีใครสามารถทำอะไรตระกูลจูได้ สำหรับตัวตนของคนคนนี้ เฉิงเซียวเซียวรู้สึกคาดไม่ถึงเล็กน้อย ที่คาดไม่ถึงก็เพราะเธอไม่คิดว่าโรงเตี๊ยมในเมืองเล็กๆแห่งนี้จะเป็นธุรกิจภายใต้หมู่บ้านชิงซาน ซึ่งนำไปสู่การมาของชนชั้นสูงในครั้งนี้ อย่างไรก็ตาม สิ่งต่างๆในครอบครัวเฉิงนั้นคุ้มค่าที่เขาจะมา เมื่อพิจารณาถึงสิ่งที่เขาต้องการ ดวงตาของเฉิงเซียวเซียวก็อดไม่ได้ที่จะเป็นประกายบางอย่าง ดูเหมือนชายคนนี้ไม่น่าจะขาดสิ่งที่เธอต้องการ ถ้าได้ค้าขายกับเขา มันควรเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย นี่คือแม่นางเฉิงใช่หรือไม่ มีเสียงอ่อนโยนขัดจังหวะความคิดของเฉิงเซียวเซียว เธอสังเกตเห็นดวงตาสดใสของเขาและไม่หวั่นเกรงสิ่งใด ดูเหมือนว่าบุคคลนี้ไม่ใช่คนที่จัดการได้ง่าย ประโยคนี้ดังขึ้นในใจของพ่อและลูกสาวครอบครัวเฉิง ในเวลาเดียวกัน เมื่อเฉิงไปหยวนเห็นว่าอีกฝ่ายให้ความสนใจเกี่ยวกับลูกสาวของเขา เขาจึงแนะนำขึ้นทันทีว่า ท่านเชาหวง นางเป็นลูกสาวคนโตของพวกเรา เฉิงเซียวเซียว เฉิงเซียวเซียวกลับมีความรู้สึกอีกครั้ง และเดินเข้าไปเพียงไม่กี่ก้าวก่อนจะทำความเคารพ จากนั้นพูดเล็กน้อยว่า เฉิงเซียวเซียวเป็นเพียงหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง โชคดีที่ได้พบกับท่านเชาหวง โอ้ มิก้ามิก้า จูเหวินโบโค้งคำนับเธอ ด้วยฐานะของเธอนั้นทำให้เขายินดีที่จะทำความเคารพด้วยเช่นกัน สุดท้ายแล้ว ไม่เพียงแต่เขาจะเป็นชายผู้มั่งคั่งที่ไม่มีใครกล้าดูถูก แต่ยังเป็นผู้อาวุโสที่ควรค่าแก่การเคารพ เฉิงไปหยวนพอใจกับทัศนคติของจูเหวินโบ บุคลิกของเฉิงไปหยวนเป็นแบบนี้ ใครที่ดีต่อครอบครัวเขา เขาก็จะดีกับคนคนนั้นเช่นกัน ชายที่อยู่ข้างหน้าเขาในตอนนี้ สามารถพูดได้ว่าเขาได้รับความโปรดปรานจากครอบครัวเฉิงแล้ว เฉิงไปหยวนพูดกับลูกสาวของเขาว่า เซียวเซียว เจ้านั่งลงก่อน อยู่พูดคุยด้วยกัน ใช่แล้วแม่นางเฉิง อยู่คุยด้วยกันเถอะ ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายเป็นคนช่างพูด เฉิงเซียวเซียวเดินเข้ามาที่เก้าอี้และนั่งลงข้างๆพ่อของเธอ ในขณะที่ดื่มชาไปสองสามอึก เขาก็พูดอย่างสุภาพในหัวข้อว่า ท่านเฉิง เหตุผลที่เรามาที่นี่เนื่องมาจากน้ำพุแห่งจิตวิญญาณ ดังนั้นข้าจึงต้องการเยี่ยมชม ไม่ทราบว่าท่านเฉิงจะสะดวกหรือไม่ แน่นอน หากเป็นคนอื่น เฉิงไป่หยวนคงไม่กระตือรือร้น แต่สำหรับคนที่อยู่ข้างหน้าเขาในตอนนี้ เฉิงไป่หยวนพูดขึ้นอย่างรวดเร็ว จากนั้นพวกเขาติดตามเฉิงไป่หยวนออกไป ในขณะที่เฉิงเซียวเซียวไม่ได้ติดตามพวกเขาไปด้วย หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมง พวกเขาก็กลับมา พวกเขายังคงพูดและหัวเราะร่วมกัน อย่างไรก็ตาม เฉิงเซียวเซียวรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เมื่อเห็นท่าทางของชายผู้ร่ำรวยคนนี้ แสดงออกอย่างประหลาดใจเล็กน้อย ในมุมมองของเฉิงเซียวเซียว ยิ่งทำให้เขารู้สึกประหลาดใจมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีประโยชน์ต่อครอบครัวเธอเท่านั้น ดังนั้นเธอจึงมีรอยยิ้มออกมา ดูเหมือนว่าแม่นางเฉิงจะอารมณ์ดี ในขณะที่เผชิญหน้ากับสายตาของจูเหวินโบ เฉิงเซียวเซียวยิ้มและพยักหน้าว่า ท่านควรพูดว่าทุกคนนั้นเหมือนอารมณ์ดี ฮ่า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  จูเหวินโบหัวเราะเสียงดัง อารมณ์ของเขาดีจริงๆ เมื่อคิดถึงกองกำลังหลักทั้งสี่คุมอำนาจที่ได้รับความสูญเสียจากการลุกรานครอบครัวเฉิงไม่กี่วันก่อน แต่ในขณะที่เขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากครอบครัวเฉิง ไม่เพียงแต่เขามีความสุขเท่านั้น รวมไปทั้งผู้อาวุโสไป ผู้อาวุโสหลินและเฒ่าแก่จู สุดท้ายแล้วถ้าพวกเขาสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนในระยะยาวกับครอบครัวเฉิงได้ พวกเขาจะได้รับรางวัลใหญ่ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมีความสุข ไม่มีอะไรพิเศษ เพียงสถานที่แห่งนี้หลังจากได้รับการปรับปรุงแล้วดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยว และจะกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับทุกคนที่มาเยี่ยมชม รอยยิ้มของจูเหวินโบ นั่นแสดงออกว่าเขาพูดความจริง เฉิงไป่หยวนพยักหน้าเล็กน้อยอย่างเจียมเนื้อเจียมตัว นายท่านเชาหวง สถานที่เล็กๆของเรานั้นเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ชีวิตการเป็นอยู่สะดวกสบายขึ้นเล็กน้อยเท่านั้น บทที่ แปดสิบเอ็ด การขยายบ้านและการทำธุรกิจ ห้า ท่านเฉิง นี่ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ จู่ๆจูเหวินโบก็ยิ้มและพูดอย่างจริงจัง สถานที่แห่งนี้เมื่อเปรียบเทียบกับกองกำลังชั้นยอดยังคงไม่สามารถเทียบได้ แต่กลับมีสัตว์หลายตัวซ่อนอยู่รอบๆภูเขา โดยเฉพาะรอบๆครอบครัวเฉิง อย่างที่สอง ครอบครัวเฉิงนั้นมีน้ำพุจิตวิญญาณที่ไม่มีสิ้นสุด และสัตว์วิญญาณอีกหลายประเภท ด้วยน้ำพุจิตวิญญาณท่านสามารถผลิตสิ่งเหล่านี้ที่โลกต้องการมากที่สุด มีถือว่าเป็นสถานที่หลักของครอบครัวเฉิง ดังนั้นการขยับขยายครอบครัวของท่านไม่สามารถที่จะเป็นเรื่องเล็กน้อยได้ ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ครอบครัวเฉิงมีกลุ่มสัตว์ป่ารวมถึงลูกศิษย์ต่างๆ คงไม่มีใครกล้าที่จะดูถูกสถานที่แห่งนี้ ข้าเชื่อว่าภายในอีกไม่กี่ปี อิทธิพลของครอบครัวเฉิงแม้แต่หนึ่งวังหุบเขาเดียวก็ไม่อาจเพิกเฉยกับสถานที่แห่งนี้ได้ หลังจากการวิเคราะห์จบสิ้น แม้แต่สายตาของเฉิงเซี่ยวเซี่ยวก็เปลี่ยนไป ดูเหมือนชายคนนี้นอกจากความอิจฉาและยังคงมีความชื่นชมอย่างลึกซึ้งกับครอบครัวเฉิง สุดท้ายแล้วครอบครัวเฉิงก็จะเป็นกองกำลังอันดับต้นๆของโลกใบนี้ และเป็นเป้าหมายที่ใครหลายคนอิจฉาเพียงไม่กี่ชั่วคน ท่านเชาหวงกล่าวเกินไปแล้ว พวกเรามีความสามารถเพียงเล็กน้อย อาจทำให้ท่านเชาหวงหัวเราะเยาะได้ เฉิงไปหยวนไสหัวเบาๆ ฮ่าฮ่าฮ่าถ่อมตัวเกินไปแล้ว เมื่อเห็นว่าพูดคุยกันสักพัก จูเหวินโบจึงพูดเกี่ยวกับการมาของเขาในวันนี้โดยตรงว่า ท่านเฉิงแม่นางเฉิง การมาในครั้งนี้ของข้าคือมีบางสิ่งบางอย่างภายในใจ และต้องการความร่วมมือกับครอบครัวเฉิง เนื่องจากน้ำพุแห่งจิตวิญญาณและสัตว์วิญญาณ เป็นสิ่งที่คนภายนอกต้องการเป็นอย่างมาก ข้าสงสัยว่าพวกเราจะพอเจรจากันได้หรือไม่ ท่านเฉาหวงสุภาพเกินไปแล้ว เฉิงไปหยวนยิ้ม ตามที่ท่านเฉาหวงพูด พวกเราก็อยากทำการตกลงด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามข้ามีสองอย่างที่ต้องอธิบายแก่ท่าน โอ้ ท่านเฉิงได้โปรดพูดมาเถอะ เรื่องแรกเรื่องน้ำพุจิตวิญญาณและสัตว์วิญญาณท่านเชาหวงต้องการซื้อเท่าไหร่ก็ตาม เราสามารถจัดหาให้ท่านได้เพียงครึ่ง เนื่องจากที่เหลือเราจำเป็นต้องใช้ในการบริโภค และข้าเองก็ต้องติดต่อกับผู้อื่นอีกเช่นกัน ต้องขออภัยด้วย ไม่มีปัญหา จูเหวินโบทราบว่าแม้ว่าเขาจะร่ำรวยและมีความปรารถนาดี แต่เขาก็ไม่สามารถรับทุกอย่างจากครอบครัวเฉิงได้ งูไม่สามารถกลืนช้างได้ทั้งตัว เขาเพียงแต่ต้องการบางส่วนเท่านั้น ยิ่งตอนนี้สินค้าส่วนใหญ่เป็นของพวกเขา มีหรือพวกเขาจะไม่พอใจ เอ่อ เมื่อเห็นอีกฝ่ายยอมรับ เฉิงไปหยวนก็อารมณ์ดีเช่นกัน ท่านเชาหวงท่านอาจจะรู้แล้วว่าเราอยู่ที่นี่และไม่สะดวกออกไปข้างนอก แต่เรายังคงต้องการสิ่งต่างๆมากมาย เราต้องขอความช่วยเหลือจากท่านจัดการหาบางอย่างให้กับเราได้หรือไม่ มันเป็นเรื่องเล็กน้อย โปรดพูดมาออกมา เพียงแต่ติดต่อคนของข้า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ว่าเป็นอะไร จูเหวินโบก็ต้องการให้คนของครอบครัวเฉิงขอความช่วยเหลือจากเขา ยิ่งพวกเขาสามารถช่วยเหลือครอบครัวเฉิงมากเท่าไหร่ มิตรภาพของพวกเขาก็ยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้นเท่านั้น พวกเราได้จัดการเตรียมรายชื่อไว้แล้ว ต้องขอขอบคุณท่านมากที่ทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ท่านเฉิงสุภาพเกินไปแล้ว ท่านพ่อและท่านชาวหวง คุยกันไปก่อน ข้ามีบางอย่างที่จะคุยกับเถ้าแก่จูเพื่อให้ช่วยข้าบางอย่าง คำพูดของเฉิงเซียวเซียวขัดจังหวะการสนทนาของพวกเขา อย่างไรก็ตาม เมื่อได้ยินคำพูดของเธอ จูเหวินโบอยากรู้อยากเห็นทันทีและถามขึ้น แม่นางเฉิงมีอะไรให้เถ้าแก่จูรับใช้อย่างนั้นหรือ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้อาจทำให้ท่านชาวหวงหัวเราะครอบครัวของเรา เนื่องจากเมื่อเร็วๆนี้ ชาวบ้านได้ส่งเด็กมามากมายเพื่อให้ทำงานกับครอบครัวของเรา ดังนั้นข้าจึงอยากได้คำแนะนำจากเถ้าแก่จูเกี่ยวกับการจัดระเบียบพวกเขา โอ้ จูเหวินโบตกตะลึงเล็กน้อยและในไม่ช้าเขาก็เข้าใจความหมายว่ามันคืออะไร ในความเป็นจริงในเวลานี้เขาพบว่าผู้ช่วยมากมายของครอบครัวเฉิงนั้นยังคงไม่มีกฎระเบียบใดๆ นอกจากนี้เขายังรู้ว่าครอบครัวเฉิงนั้นเพียงเพิ่งเริ่มต้นและไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับตระกูลใหญ่อื่นๆ แน่นอนว่าการจัดระเบียบของครอบครัวนั้นเป็นสิ่งจำเป็น หากไม่สามารถควบคุมคนของตัวเองได้ย่อมเกิดปัญหาอย่างแน่นอน ในฐานะที่เขาอยู่ในตำแหน่งเชาหวง เขาย่อมรู้สิ่งนี้โดยธรรมชาติ เขาคิดอยู่สักครู่เกี่ยวกับสถานการณ์ของครอบครัวเฉิง การจัดระเบียบกับผู้คนเหล่านี้ในแง่ของเจ้านายและข้ารับใช้ ข้าเกรงว่ามันค่อนข้างจะยุ่งยาก แม่นางเฉิง เถ้าแก่จูสามารถให้คำแนะนำกับเจ้าได้ แต่อย่างไรก็ตามข้าจะหาคนมารับผิดชอบเรื่องนี้ให้ โดยเฉพาะ แต่ถ้าเจ้ายังคงระบุว่าต้องการเถ้าแก่จู ข้าเองก็จะไม่ขัดข้อง นี่ เฉิงเซียวเซียวลังเลเล็กน้อยจากนั้นพยักหน้า เธอหันไปมองคนข้างหลังทั้งสามคนของเขา ความเป็นจริงแล้ว เธอต้องการเถ้าแก่จูซึ่งคุ้นเคยกับเธอมากกว่า เมื่อเห็นว่าการจ้องมองของเฉิงเซียวเซียว จูเหวินโบจึงหัวเราะขึ้น ดูเหมือนว่าแม่นางเฉิงจะชื่นชอบเถ้าแก่จูมากกว่า ในตอนนี้ถ้าเถ้าแก่จูยังคงทำงานอยู่ที่โรงเตี๊ยม ยังไงข้าจะให้ผู้อาวุโสไป ดูแลโรงเตี๊ยมชั่วคราว จากนั้นท่านจะได้พูดคุยกับเถ้าแก่จู ขอบคุณท่านเชาหวง เมื่อทั้งสองคนคุยกัน หน้าของเถ้าแก่จูเต็มไปด้วยความสุข เห็นได้ชัดว่าเขาเต็มใจที่จะรับงานนี้เป็นอย่างมาก การแสดงออกของผู้อาวุโสไปไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ดวงตาของเขาส่องประกายแห่งความผิดหวัง แม้ว่าเขาจะพยายามปกปิดท่าทีของเขา แต่ไม่สามารถรอดพ้นจากสายตาของเฉิงเซียวเซียวได้ สำหรับผู้อาวุโสไปนั้น เฉิงเซียวเซียวไม่ได้รังเกียจเขา เขาเป็นคนซื่อตรง แต่เมื่อเปรียบเทียบกับเถ้าแก่จู เขายังคงมีประโยชน์น้อยกว่า ดังนั้นนั่นคือสาเหตุที่เฉิงเซียวเซียวเลือกเถ้าแก่จู เมื่อเรื่องนี้ถูกตัดสินใจแล้ว เฉิงเซียวเซียวเธอก็คิดถึงสิ่งอื่นจากนั้น หันไปมองชายผู้ร่ำรวย ในขณะที่จูเหวินโบรู้สึกอึดอัดราวกับว่าเธอกำลังจ้องมองเหยื่อ แม้ว่าเขาไม่ค่อยมีความรู้สึกเช่นนี้บ่อยนัก เนื่องจากด้วยฐานะของเขาไม่มีใครที่จะจ้องมองเขาแบบนี้มานานแล้ว แน่นอนว่าจูเหวินโบไม่ได้รู้สึกถึงรังสีความโกรธจากเธอ แต่ดูเหมือนว่าเธอต้องการอะไรบางอย่าง เพียงไม่นานรอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าของเขาและถามว่า แม่นางเฉิงเจ้ามีอะไรก็ได้โปรดพูดออกมาเถอะ หากมีอะไรที่ข้าสามารถช่วยได้ข้ายินดีจะช่วย มันเป็นอย่างที่ท่านพูด เฉิงเซียวเซียวไม่ได้คาดคิดอีกฝ่ายจะใจกว้างและกล้าหาญที่จะพูดขึ้นมาก่อน ข้าไม่กล้าพูดไร้สาระต่อหน้าแม่นางอย่างแน่นอน จูเหวินโป แสดงออกถึงความสามารถตามธรรมชาติของเขา เขาอาจกล่าวได้ว่าเขาแสดงออกในฐานะนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงอย่างดี คำตอบเชิงบวกของเขาทำให้เฉิงเซียวเซียวรู้สึกพอใจ จากนั้นเธอพยักหน้าและพูดว่า ตกลงข้าจะไม่อ้อมค้อมอีก ข้าต้องการสมุนไพรบางอย่างและพืชผลต่างๆที่หายาก หรือแม้กระทั่งหินวิญญาณและสัตว์ต่างๆ ข้าไม่ต้องการปริมาณมาก ข้าเพียงต้องการอย่างละสองสามชิ้น ข้าสงสัยว่าท่านเชาหวง เอ่อ จะสามารถรวบรวมพวกมันให้กับข้าได้หรือไม่ ไม่มีปัญหา ข้าจะให้ใครบางคนไปรวบรวมพวกมันโดยเร็วที่สุด บางอย่างอาจต้องใช้เวลาในการรวบรวมเป็นเวลานาน ข้าหวังว่าแม่นางเฉิงคงเข้าใจ ข้าเข้าใจ สำหรับสมุนไพรและผลไม้หายาก ข้าหวังว่าจะนำมันมาเพาะปลูกและแน่นอนว่าเมล็ดพันธุ์ต่างๆที่ท่านหามาได้ มันจะเป็นส่วนหนึ่งในการแลกเปลี่ยนของเราในอนาคต โปรดมั่นใจได้ ตกลงตามที่แม่นางพูด บทที่ แปดสิบสอง การขยายบ้านและการทำธุรกิจ หก จูเหวินโบรู้สึกมีความสุขเมื่อได้รับคำสัญญากับเฉิงเซี่ยวเซี่ยว เขาต้องการให้สั่งคนของเขาออกไปตามหาสิ่งของเหล่านั้นอย่างรวดเร็ว ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ท่านเฉิง พวกเรามีความตั้งใจที่จะร่วมมือกันเป็นเวลานาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาหรือธุรกรรมก่อนหน้านี้ มันอาจทำให้ท่านเฉิงรู้สึกขุ่นเคืองใจ ข้าต้องขอโทษด้วย แม้ว่าเขาจะพูดขอโทษ แต่ไม่มีการแสดงออกบนใบหน้าของเขา มันทำให้เฉิงเซียวเซียวอดส่ายหัวถึงความเจ้าเล่ห์จิ้งจอกของคนเหล่านี้ไม่ได้ แน่นอนว่าเฉิงไปหยวนรู้ว่าอีกฝ่ายเพียงพูดเพื่อให้ดูดีเท่านั้น เขาจึงไม่สนใจ เขามองไปที่ลูกสาวของเขาที่นั่งถัดออกไป แล้วพูดด้วยน้ำเสียงต่ำ เรื่องนี้จะถูกตัดสินใจโดยเซียวเซียว ท่านเฉาหวง ท่านสามารถคุยกับสาวน้อยคนนี้ได้ เฉิงเซียวเซียวรู้อย่างชัดเจนว่า เวลานี้เป็นเวลาสำคัญสำหรับการเจรจาต่อรอง เธอได้ยื่นรายการและราคาที่เธอเตรียมไว้ ส่งมอบให้กับเขาแล้วพูดว่า ท่านเฉาหวง โปรดดูก่อน โอ้ มันกลายเป็นแม่นางได้เตรียมพร้อมทุกอย่างไว้แล้ว ดังนั้นข้าขอเสียมารยาท หลังจากรับรายการสิ่งของไปดูการแสดงออกของจูเหวินโป จึงจริงจังมากยิ่งขึ้น และเขาอ่านมันอย่างระมัดระวัง หลังจากนั้นเป็นเวลานานเขาก็เงยหน้าขึ้นและพูด แม่นางราคานี้สูงเกินไปหรือเปล่า เราต้องส่งคนมาที่นี่เพื่อขนย้ายออกไป ราคานี้ดูเหมือนจะสูงเกินไป มันทำให้พวกเราไม่ได้ผลกำไรนัก ท่านเฉาหวง นี่เรียกว่าผลกำไรเล็กๆ ถ้ามันเป็นจำนวนมาก มันไม่ใช่ผลกำไรเล็กน้อยอย่างแน่นอน อีกอย่างปัญหาเรื่องการขนส่งงั้นหรือ ท่านเฉาหวง ท่านคงไม่ได้แกล้งเด็กที่โง่เขลาอย่างข้า ข้าจะไม่รู้เชียวหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงนั้น มักมีกระเป๋ามิติ กำไลมิติ และแหวนมิติ ท่านกำลังกล่าวถึงการขนส่งที่ยากลำบากอย่างนั้นหรือ ท่านไม่ได้ล้อข้าเล่นใช่ไหม เฉิงเซียวเซียวพูดหัวข้อนี้ขึ้นมา จูเหวินโบ อดไม่ได้ที่จะหัวเราะเบาๆ แต่อย่างไรก็ตามเขาเป็นนักธุรกิจ การที่เขาเจรจาธุรกิจใดๆก็ตาม สิ่งที่เขาต้องการคือลดราคาลง คราวนี้เองก็มีไม่มีข้อยกเว้น แม่นาง เรื่องนี้พวกเราเองก็ต้องลงทุนเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สัตว์วิญญาณของท่านเป็นอาหารที่ทุกคนต้องการ แต่เรามั่นใจได้อย่างไรว่าทุกคนจะซื้อมันจากพวกเรา แทนการซื้อกับเจ้าโดยตรง จูเหวินโบแสร้งทำเป็นทำอะไรไม่ถูก เฉิงเซียวเซียวยังคงเฉยเมยและพูดว่า ข้ารู้เพียงว่าขนแกะนั้นมาจากแกะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนมันเป็นอะไรนั้น ข้าคิดว่าท่านเชาหวงคงมีความรู้ความเข้าใจมากกว่าข้า ความสามารถที่จะเปลี่ยนราคาที่ข้าตั้งขึ้นนั้น คงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับท่าน ฮ่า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  ข้าคิดว่าแม่นางเหมาะที่จะทำธุรกิจมากกว่าข้าซะอีก หลังจากนั้นจูเหวินโบก็กลับไปดูรายการสินค้าอีกครั้ง ในความเป็นจริง ราคาที่เฉิงเซียวเซียวเขียนไว้นั้นไม่ใช่เรื่องที่ไม่สามารถยอมรับได้ แต่เป็นเพราะนิสัยของเขาที่ชอบจะลดราคา ดังนั้นเขาจึงพูดว่า แม่นางเฉิง ราคานี้ข้ายอมรับมัน แต่สำหรับสายพันธุ์ใหม่ที่จะขายในอนาคต ข้าคิดว่าท่านสามารถลดให้ข้าได้อีก ไม่มีปัญหา ในอนาคต เฉิงเซียวเซียวจะยอมรับราคาเหล่านี้ โดยไม่คำนึงถึงราคาก่อนหน้า เฉิงไปหยวนพูดได้ฟังอยู่ใกล้ๆ รู้สึกพอใจกับลูกสาวของเขาที่เฉลียวฉลาด แม้ว่าความสามารถในด้านธุรกิจของเธอยังคงไม่สมบูรณ์ แต่ก็มีความโดดเด่นมากกว่าผู้หญิงอีกหลายคนที่ถูกเลี้ยงขึ้นมาอย่างทนุถนอม แน่นอนว่าการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ต้องการให้จูเหวินโบประนีประนอมโดยเจตนา ไม่อย่างนั้นสำหรับจิ้งจอกเฒ่าที่โลดแล่นอยู่ในตลาดมาเป็นเวลานาน คงเอาเปรียบลูกสาวของเขาอย่างแน่นอน ในเวลานั้น เฉิงไปหยวนคงจัดการธุรกิจบางอย่างให้กับครอบครัวของเขา และเริ่มทำธุรกิจนั้นอย่างจริงจังแทนที่จะเป็นผู้ขายส่งเท่านั้น จากนั้นพวกเขาคุยถึงรายละเอียดอื่นๆ จนเวลาผ่านมาถึงเที่ยงวัน ฮูหยินเฉิงได้ให้ผู้หญิงในหมู่บ้านช่วยกันเตรียมอาหารกลางวันจากนั้นเฉิงไปหยวนและจูเหวินโบ พร้อมกับคนรับใช้ของเขาก็ร่วมกันรับประทานอาหาร แม้ว่าสภาพแวดล้อมจะไม่เจริญหูเจริญตานัก แต่รสชาติของอาหารและพลังวิญญาณที่อยู่ในอาหารทำให้จูเหวินโบและคนรับใช้ของเขารู้สึกติดใจเป็นอย่างมาก ในตอนบ่ายหนึ่งในสามของสัตว์ปีกที่อยู่ในทุ่งหญ้าของครอบครัวเฉิง ถูกขายให้กับจูเหวินโบและเถ้าแก่จูกลายเป็นผู้ดูแลคนใหม่ของครอบครัวเฉิง เพื่อให้คนที่มาใหม่ในครอบครัวเฉิงได้เรียนรู้เกี่ยวกับกฎต่างๆ หลังจากเสร็จเรื่องนี้ พ่อและลูกสาวของครอบครัวเฉิงก็ถูกเชิญไปยังหมู่บ้านต้นไม้โดยผู้เฒ่าหลิน เหตุผลคืออะไร เฉิงเซียวเซียวรู้อยู่แล้ว แต่เธอไม่ได้ใส่ใจมากนัก และยังคงไปที่บ้านผู้เฒ่าหลิว พร้อมกับพ่อของเธอ เมื่อเข้ามายังประตูบ้าน พวกเขาเห็นคนจำนวนมากอยู่ข้างใน ควรจะพูดว่าชาวบ้านที่เป็นเด็กและผู้ใหญ่ที่ไม่ได้ไปช่วยครอบครัวเฉิงนั้นอยู่ที่นี่ทั้งหมด ท่านอาจารย์เฉิงและเซียวเซียวเชิญนั่ง ผู้เฒ่าหลิวยืนขึ้นและทักทายคนอื่นๆ เองก็ไม่กล้าละเลยพิธีการนี้เช่นกัน พวกเขาลุกขึ้นและทักทายเฉิงไปหยวน เฉิงไปหยวนแสดงความเคารพต่อทุกคน จากนั้นนั่งลงเก้าอี้ตรงข้ามกับผู้เฒ่าหลิว ในขณะที่เฉิงเซียวเซียวนั่งข้างๆพ่อของเธอ ทุกคนนั่งลง พวกเขาจ้องมองมาที่ผู้เฒ่าหลิว ด้วยความเคยชินของชาวบ้าน หากมีสิ่งใดผู้เฒ่าหลิวจะเป็นผู้แก้ปัญหาได้เสมอ ภายใต้การจับตามองของผู้เฒ่าหลิว ผู้เฒ่าหลิวแสร้งทำเป็นไอสองสามครั้ง จากนั้นพูดกับเฉิงไปหยวนว่า อาจารย์เฉิง ในวันนี้ท่านได้รับเชิญมาที่นี่ เนื่องจากเป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงหลายคนในหมู่บ้าน พวกเขาต้องการที่จะทำงานกับครอบครัวเฉิง และทุกคนต้องได้รับอนุญาตจากอาจารย์เฉิง ผู้เฒ่าหลิวท่านสุภาพเกินไปแล้ว พวกเราเป็นคนบ้านเดียวกันมีอะไรก็คุยกันอยู่แล้ว เฉิงไปหยวนพูดกับผู้เฒ่าหลิวอย่างอ่อนโยน เมื่อเห็นทัศนคติของเฉิงไปหยวน ผู้เฒ่าจึงพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ครอบครัวเฉิงไม่ได้เปลี่ยนทัศนคติและสไตล์การเป็นตัวตนของพวกเขา เขายังคงเห็นชาวบ้านเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขาเช่นเดิม เมื่อมาถึงจุดนี้ ผู้เฒ่าหลิวรู้สึกยินดีมาก ชายชรายิ้มและพูดว่า อาจารย์เฉิง ในความเป็นจริงพวกเราทุกคนต่างมีความต้องการที่จะพึ่งพาครอบครัวของท่าน เพื่อจะได้อิ่มท้อง ตอนนี้พวกเราทุกคนหวังว่าจะมีงานที่มั่นคง ข้ารู้ว่าท่านได้คัดเลือกชาวบ้านจำนวนมาก เพื่อทำสิ่งต่างๆให้กับท่าน และพวกเด็กๆเองก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ท่านอาจารย์เฉิง ท่านเข้าใจหรือไม่ ผู้เฒ่าหลิว ข้าเข้าใจว่าท่านหมายความว่าอย่างไร มันเป็นความโชคดีที่ทุกคนคิดถึงครอบครัวของข้า แต่เมื่อพูดถึงตรงนี้ เฉิงไปหยวนหยุดสักครู่และพูดต่อว่า ผู้เฒ่าหลิวครอบครัวเฉิงนั้นเริ่มที่จะขยายตัว แม้ว่าพวกเราต้องการใครบางคน แต่ข้าก็ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของทุกคนได้ ข้าหวังว่าผู้เฒ่าและชาวบ้านจะเข้าใจ อะไรนะอาจารย์เฉิง ท่านหมายความว่ายังไงไม่เห็นด้วยใช่หรือไม่ หงเหนียงลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วและตะโกนถึงหัวข้อนี้กับเฉิงไปหยวน ข้าจะพูดอะไรบางอย่าง อย่าโทษถ้าพูดอะไรน่าเกลียด ในตอนแรกท่านบอกว่าท่านต้องการผู้หญิงบางคนเพื่อช่วยงาน พวกเราก็ส่งลูกหลานไปให้ท่าน แต่ท่านกลับมีส่วนหนึ่งได้รับเลือก แต่คนของเราก็ถูกส่งกลับมา ท่านทำอย่างนี้ถือว่าเป็นการดูถูกพวกเรา หากท่านไม่ต้องการ ท่านก็ไม่ควรจะรับใครสักคน ทำแบบนี้ถือว่าท่านกำลังรังแกพวกเราอยู่ วันนี้สาวน้อยปลูกผักก็มาถึงบทที่ แปดสิบสอง แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังและแรงใจและก็พร้อมกับคำติชมที่ให้มานะคะ จะปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ